คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อเข้าไปทั่วที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วปฏิบัติการนี้อุตลุดกันน่าดูแต่ที่สำคัญเรื่องนี้ตอนท้ายจะบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องเอาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนอันแรกอุตลุดยังไงไปดูค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม
อะไรอะ มันเหมือนเป็นปฏิบัติการอะไรบางอย่างเลยเนาะ
คือคือขี่ไล่กันไปแบบนี้ทั้งเจ้าหน้าที่กับคนร้าย
อุ๊ย เออ เออ
กล้องภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องติดหมวกนึกออกไหมคะ
อ้าว ๆ นั่น
เพราะว่า ตำรวจอ่ะเขาได้รับแจ้งมาว่ามีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์และลักษณะเนี่ยเอ้ยมันคล้ายๆกับคนต้องสงสัยอ่ะคนร้ายที่เคยวิ่งก่อเหตุราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อมาไม่ว่าจะเป็นที่สาขาดอนกลางสาขาชยางกูลสี่สิบสองเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็ไปตรวจสอบแล้วก็ไล่ล่ากันแบบนี้
เออ อ๋อ ค่ะ อืม
บอกให้อีกฝ่ายจอดรถ
ไม่จอดไงเนี่ย ขี่ไปยาวเลย
เออเร่งเร่งเครื่องหลบหนีแล้วเราไล่ติดตามกันไปก็เป็นปฏิบัติการไล่ล่าแบบนี้สุดท้ายนะคุณผู้ชมนะก็มุ่งหน้ากันไปด้านหลังสวนสัตว์นะคะ
เออ
แล้วบริเวณนั้นอ่ะเหมือนแบบเป็นดินลูกรังอ่ะทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยและเจ้าหน้าที่อ่ะ พากันล้มอ่ะคุณผู้ชม ก็ขนาดไล่ไปอย่างนี้เขาบอกว่ามันเหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่แบบ เกือบจะได้อยู่แล้วแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่อ่ะ
เออ
เออ
คว้าได้เพียงแค่กระเป๋าเป้สะพายใบหนึ่ง
อ้าว
อ๋อเสียดายไหมแบบแบบอุตส่าห์ไล่กันไปอย่างนี้แล้วนะคุณผู้ชมเอาเอาอันนี้ไม่เป็นไรได้ได้ได้กระเป๋ามาแล้วเนาะเอากระเป๋ามาตรวจสอบก็ได้ไปดู
ทำขนาดนี้ค่ะ อาๆ
เจออะไรไหม
กันหน่อย
เจอ
เจอ
เออข้าง
อะไรไหม?
อะไรไหม?
ในมีอะไรอ้าวมีโทรศัพท์มือ
อ
โอ
ถือ
าก็ยัง
้สำคัญ
มี
ดี
อยู่
มีวิกผม
ฮะ
อ
ฮะ
วิ่กผม
า อ่าใช้ปลอมตัว
เอามาทำไม?
ปลอมตัว
ปลอมตัว อ่าก่อเหตุมาสองปีปลอมตัวมีหมวกมีรองเท้าผ้าใบสีขาวมีเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวลักษณะตรงกันกับคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุตระเวนตามร้านต่างๆเลยนะคุณผู้ชมนะหลักฐานเนี่ยก็คือเป็นภาพวงจรปิดขณะก่อเหตุ
เออ
หนึ่งในนั้นผู้ก่อเหตุทำทีเหมือนไปเลือกซื้อของอะไรอย่างเงี้ยระหว่างชำระสินค้าพนักงานก็เปิดเครื่องชำระเงินออกมาใช่ไหม
นั่น
คนร้ายก็เข้าไปแย่งเอาเงินแล้วก็ทีนี้ก็ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือก็ทำให้ทราบว่าเป็นใครนะคะก็เลยขออนุมัติหมายจับและจับกุมตัวได้ ทีนี้ความพีคเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชมฟังนะผู้ต้องหาเนี่ย
ขนลุกไหม?
<laughs> เขาบอกว่า
เออ
ก่อนที่จะลงมือแต่ละครั้งเนี่ย เขาอะจะมีการศึกษาเส้นทางแสดงว่าเนี่ยเนี่ยไล่กันไปจนจับได้แล้วไปจับกุมตัวได้แล้วนะพอได้กระเป๋าเสร็จปุ๊บตรวจสอบก็จับกุมตัวได้เขาบอกว่าแต่ละครั้งศึกษาอย่างดีเลยใช้แอปพลิเคชันออนไลน์แผนที่แบบ
อา
ทรี ดี อ่ะ
ฮะ
เหมือนแบบเอาเอาตัวเองลงไปเดินเวลา Google Map อ่ะ
โอ้โฮ
เออแล้วเหมือนแบบมันมันจะเห็นหมดเลยเออมันจะเห็นหมดเลยว่าว่าแต่ละเส้นทางอ่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะศึกษาอย่างนั้นเลยนะเตรียมปลอมตัวไปอย่างดีใส่วิกพงวิกผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่พีคคือตอนท้ายมีการลองดีกันเกิดขึ้น
จากตรงนี้ต้องไปยังไงต่อ ทำไม?
เขาบอกว่าปกติอ่ะเวลาจะออกไปก่อเหตุเนี่ย จุดธูปเก้าดอกก่อน แล้วจะดูยามอุบากอง
โอ้โฮ
โอ้ ต้องมีดูฤกษ์เออ
ยามอุบากองเราจะก้าวเท้าไหนเอานู่นนี่นะอะไรอย่าง
ดูฤกษ์
อา แต่รอบนี้ไม่เลิศไง
เงี้ย เออก่อนลงมือครั้งนี้เขาบอกว่าขอลองดีสิอยากลองแบบ ไม่จุดธูป
อะฮะ
อ้าว
เออแล้วเขาบอกว่า
โดนดีเลย เฮ้ย
ไม่จุดธูปไม่ดูฤกษ์ก็เลยทำให้เขาโดนจับ
อ๋อภัย
อ่ะแต่คุณพี่คะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเอาจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเข้าข้างการกระทำที่มันเลวร้ายแบบนี้เหรอจริงๆนึกออกไหม
อันนี้จริงๆเขาก็อาจจะช่วยอยู่นะ ช่วยให้แบบว่า อา ได้จบสิ้นวงจรที่ต้องทำบาปไปเรื่อย ๆ สักที
ไปรับโทษไปรับโทษ
อืมอาจจะกลับเนื้อกลับตัวเป็น
อาถูกไหม?
ใช่ใช่
คนดีได้ก็จากเหตุการณ์นี้แหละมั้งอืม
อ่านะคะ
ค่ะ